สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ Happy New Year ทุกท่านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสมหวังทุกเรื่องนะครับก็ใครอยากจะนะครับทำบุญเพื่อนะครับให้ชีวิตการงานอะไรต่างๆมันไหลลื่นนะครับไม่มีอุปสรรคก็แนะนำให้นะครับชำระหนี้สงฆ์ครับเอาเงินใส่ซองครับอธิษฐานของเงินนี้เป็นการชำระหนี้สงฆ์นะครับแล้วก็เอาไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับใส่ตู้ไหนก็ได้เพราะเราอธิษฐานเป็นการชำระหนี้สงฆ์ไปแล้วนะครับจะทำให้ธุรกิจการงานหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยนะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนมกราคมนั้นนะครับคนลัคนาราศีกันเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับก่อนไปเราก็จะนะครับแนะนำสปอนเซอร์ใหม่ครับนี่นะครับ Sweet Sister นะครับใครนะครับที่ต้องการซื้อนะครับอุปกรณ์การทำเบเกอรี่จะขายปลีกหรือจะขายส่งก็ได้ซื้อชิ้นเดียวก็ได้ซื้อ100ชิ้นก็ได้นะครับสามารถติดต่อ Sweet Sister ได้เลยนะครับมีร้านอยู่ทั้งใน Lazada แล้วก็ใน Shopee นะครับหรือจะโทรไปสอบถามหรือจะทักไลน์ไปคุยก็ได้ที่นะครับเบอร์ 0656436329 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์อยู่ในอันเดียวกันยังไงฝากเข้าไปกดติดตามกดถูกใจหรือสั่งซื้ออุดหนุนกันสักหน่อยนะครับกับร้านนะครับขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่นะครับ Sweet Sister นะครับก็ฝากไว้ด้วยทีนี้เรามาดูเรื่องนะครับจิตใจแล้วก็เรื่องการงานครับเนื่องจากดาวพุธนะครับเป็นดาวจิตใจและนะครับดาวพุธก็เป็นดาวการงานสำหรับคนลัคนาราศีกันด้วยทีนี้ นะครับในช่วงเดือนมกราทั้งเดือนนะครับไม่มีอะไรโคจรเข้ามาอยู่ในราศีกันเลยและไม่มีอะไรนะครับโคจรเข้ามาอยู่ในราศีเมถุนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูดาวพุธอย่างเดียวซึ่งดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนของคนลัคนาราศีกันนะครับในช่วงนี้นะครับดาวพุธโคจรอยู่ในภพปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันมองถึงการเริ่มต้นใหม่มองถึงการเริ่มชีวิตใหม่หรือลงทุนหรือเริ่มกิจการหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับและนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้นนะครับก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยในช่วงแรก ถามว่าทำไมต้องบอกว่าในช่วงแรกเพราะนะครับในช่วงวันที่ 23 มกรานะครับดาวพุธจะเริ่มโคจรถอยหลังและจะถอยหลังอยู่ในราศีมังกรถึง 20 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนลัคนาราศีกันแล้วมีโปรเจกต์หรือมีอะไรที่อยากจะเริ่มอยากจะทำหรืออยากจะปิดการขายต่อรองเจรจาอะไรแนะนำให้ทำให้จบก่อน ในวันที่ 23 แต่ถ้ามองเรื่องเป็นการลงธุรกิจใหม่เปิดกิจการใหม่ตอบได้เลยครับช่วงนี้ยังทำไม่ได้นะครับให้ศึกษาไปก่อนเพราะอะไรครับเพราะมีดาวอังคารเป็น 8 กับลัคนานะครับอังคารเป็น 8 ถือว่าเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการเริ่มต้นอะไรของเราใหม่ๆเนี่ยอาจจะดูยากแล้วก็ลำบากในช่วงนี้สักหน่อยเพราะฉะนั้นให้ศึกษาทำความเข้าใจก่อนกับมันก่อนนะครับถามว่าด้านความคิดนั้นคนลัคนาราศีกันตอนนี้คิดเรื่องหนึ่งการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ2อยากได้บ้านอยากได้รถ3อยากมีคนรักครับเพราะดาวพฤหัสเป็นทั้งดาวพันธุแล้วก็เป็น ดาวปัตตนิด้วยและก็อยากจะย้ายบ้านอยากจะย้ายที่อยู่อยากจะหนีไปให้ไกลๆในช่วงวันที่14 มกรานะครับดาววินาศซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นโคจรมาทำมุมกับดาวพุธด้วยและนะครับจะเริ่มคิดเรื่องเงินแล้วนะครับในช่วงวันที่ 30 นะครับมกราดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะครับโคจรเข้ามาอยู่แบบนี้นะครับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับด้านจิตใจดูแล้วนะครับสามารถนะครับที่จะเริ่มศึกษาหาความรู้หรือเตรียมตัวได้แต่อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงดังกล่าวนะครับยังไงเสียให้ดาวอังคารมันย้ายออกก่อนแล้วก็ให้ดาวพุธนั้นกลับมาเดินเป็นปกติก่อนดาวอังคารจะย้ายออกจากภพมรณะนะครับในช่วงวันที่ 24 กุมภา เพราะฉะนั้นนะครับดาวอังคารเนี่ยจะอยู่แค่ 45 วันเพราะฉะนั้นก็ทนหน่อยเพราะดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่ 27 ธันวานะครับแล้วก็จะย้ายออกจากภพมรณะในวันที่ 24 กุมภาหลังจากนั้นเนี่ยครับจะเริ่มต้นทำอะไรก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำได้นะครับและไม่ควรตัดสินใจอะไรที่ใหญ่ๆนะครับในช่วงวันที่ 23 มกราไปแล้วเพราะดาวพุธถอยหลังทำให้ท่านจะอ่านเกมไม่ขาดดูไม่เรียบร้อยมีความประมาทเลินเล่อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับด้านเอกสารในช่วงดังกล่าวครับทีนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานเนื่องจากดาวใจเป็นดาวพุธดาวการงานก็เป็นดาวพุธเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับร้านทองทองใบหนึ่งนะครับสาขาพระประแดงนะครับ มีประสบการณ์การขายมากว่า 40 ปีนะครับถ้าอยากจะออมนะครับเป็นทองคำเบื่อแล้วกับการเล่นหุ้นเบื่อแล้วกับการเอาเงินฝากธนาคารเล่นทองมีกำไรขายได้นะครับแถมเป็นอะไรที่ใครก็รับซื้อนะครับลองโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ 024631453 นะครับห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับทีนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของการงานขอแยกย่อยเป็นคนตกงานย้ายงานแล้วก็ SME หรือธุรกิจ บอกไว้เลยนะครับเรื่องคนย้ายงานตัดทิ้งนะครับเพราะตอนนี้ดาวอังคารโคจรเป็นมรณะนะครับทำให้อะไรครับไม่ควรย้ายงานในช่วงดังกล่าวทีนี้ก็เหลือแต่คนอะไรครับที่ว่างงานอยู่งานในลักษณะช่วงนี้จะเป็นงานที่อาจจะต้องเดินทางเป็นงานรักษาเป็นงานซ่อมบำรุงเป็นงานที่จะต้องย้ายที่อยู่นะครับหรือเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบทำแล้วจบแล้วก็ย้ายที่ทำแล้วจบแล้วก็ย้ายที่หรือเป็นงานที่ทำนะครับกับคนอ่อนวัยกว่าหรือเด็กตัวเล็กๆเพราะดาวการงานโคจรอยู่ในภพปุตตะแล้วก็ไปทับดาวปุตตะด้วยหรืออาจจะทำธุรกิจเล็กๆร่วมกับคนรักก็เป็นไปได้หรือทำงานร่วมกับที่บ้านที่บ้านทำอะไรอยู่ก็ไปช่วยที่บ้านทำงานไปก่อนอะไรลักษณะนั้นหลังจากนั้นถ้ามองเรื่องงานต่างประเทศงานต่างถิ่นจะเป็นในช่วงหลังจากวันที่ นะครับดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้ามาคือในช่วงวันที่ 14 มกราไปแล้วนะครับแล้วก็การสมัครงานการเรียกคุยนั้นจะมีช่วงดีๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ช่วงด้วยกันครับช่วงแรกตั้งแต่ วันที่1มกราจนถึงนะครับวันที่2มกราช่วงนั้นดาวพุธเสวยโจโลเลิกและก็ได้วรโคตมะนวางแปลว่าดีมากนะครับช่วงที่1แล้วก็ช่วงที่2คือตั้งแต่วันที่7จนถึงวันที่23มกรานะครับตั้งแต่วันที่7เวลาประมาณเที่ยงจนถึงวันที่23นะครับเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับคือเช้ามาเป็นวันที่24ครับคือวันที่23นะครับในช่วงนั้นดาวพุธนั้นเสวยภูมิปาโลฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีและนะครับในช่วงดังกล่าวดาวไม่โคจรถอยหลังแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วนะครับการงานจะมีการอะไรครับเรียกคุยแล้วคุยอีกไม่จบสักทีเขาจะรับเข้าทำงานก็ติดเรื่องปัญหาเอกสารอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในช่วงดังกล่าวก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนหางานอยู่พยายามให้จบก่อนวันที่23ถ้าบีบให้ชัดเจนก็คือตั้งแต่7จนถึงวันที่23นะครับสามารถต่อรองเจรจาพูดคุยได้ดีและถ้าเรามองเกี่ยวกับเรื่องดาวการเงินด้วยว่าอาจารย์ถ้าไปคุยแล้วขอเงินดีๆเนี่ยจะเป็นช่วงไหนนะครับเดี๋ยวติดตามเรื่องการเงินต่อไปแต่ขอให้จบเรื่องการงานก่อนและนะครับ ถ้ารองานต่างประเทศจะเป็น14มกราแต่ถ้านะครับรองานเกี่ยวกับด้านการเงินงานธนาคารหรืองานที่เป็นหัวหน้าเขานะครับเป็นผู้บริหารอาจจะต้องรอให้ดาวศุกร์ย้ายครับในช่วงวันที่30มกราไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็ตัดสินใจเอานะครับว่าจะเป็นช่วงไหนหรือจะไปหาในช่วงกุมภาแต่อย่างที่บอกนะครับตอนนี้นะครับมีงานทำดีกว่าไม่มีครับเพราะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงโควิดแล้วก็เศรษฐกิจย่ำแย่ด้วยยังไงเนี่ยมีงานมีน้อยดีกว่าไม่มีเลยนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องเงินบ้างนะครับในเดือนนี้ดาวศุกร์นั้นจะโคจรย้ายถึง3ราศีคือพิจิกธนูแล้วก็มังกรนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับน้ำตาลมะพร้าวแท้โคโค่ฮัทครับถ้าใครสนใจนะครับเอาไปปรุงอาหารรักษาสุขภาพหรือชีวิตขาดความหวานไม่ได้แต่กลัวเป็นโรคเบาหวานนะครับ น้ำตาลแท้โคโค่ฮัทเนี่ยนะครับเป็นคำตอบให้นะครับถ้าสนใจลองไลน์ไปสอบถามรายละเอียดหรือราคาโปรโมชั่นได้ที่นะครับ1122 COCO ครับน้ำตาลมะพร้าวแท้โคโค่ฮัทครับเบาหวานก็ทานได้ไม่เป็นเบาหวานต้องการรักษาสุขภาพก็ทานได้เช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะครับในช่วงแรก นะครับถ้าตามหนี้อยู่นะครับให้ตามในช่วงวันที่1จนถึงวันที่6ครับเพราะดาวการเงินนั้นได้เกณฑ์กับดาวราหูซึ่งดาวราหูนั้นเป็นเจ้าเรือนอริเพราะฉะนั้นถ้าจะตามหนี้ให้ตามช่วงนั้นแล้วก็นะครับช่วงนั้นดาวศุกร์เป็น3กับลัคนาเพราะฉะนั้นยังเป็นช่วงที่หาเงินง่ายอยู่นะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่6มกราหลังจากวันที่6มกราแล้วดาวศุกร์โคจรย้ายราศีครับดาวศุกร์โคจรย้ายราศีเข้ามาอยู่ในราศีธนูได้ตำแหน่งมหาจักรแต่ช่วงแรกนะครับดาวศุกร์นั้นโคจรเสวยฤกษ์ไม่ดีนะครับแต่มันก็จะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วยหรือเป็นการค้าขายต่างถิ่นต่างประเทศหรือนะครับเป็นโชคแบบไม่คาดฝันอาจจะรวมถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับเพราะนะครับตั้งแต่วันที่6จนถึงวันที่14ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นั้นจะโคจรอยู่ด้วยกันและดาวอาทิตย์นั้น เป็นเจ้าเรือนภพวินาศวินาศแปลว่าลับๆไม่คาดฝันไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับนะครับการเสี่ยงโชคหรือต้องการนะครับหารายได้จากต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะครับหลังจากนั้นวันที่14ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายราศีแต่ดาวศุกร์นั้น ในช่วงที่ย้ายมานั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีดาวศุกร์จะเริ่มเสวยฤกษ์ดีนะครับในช่วงวันที่17มกราเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่6จนถึงวันที่17มกราไม่ควรซื้อของแพงไม่ควรซื้อของที่มีราคาสูงจะได้ของมีตำหนิอาจจะทำตกน้ำหรือได้ราคาที่แพงเวอร์วังจนเกินไปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นสามารถซื้อได้นะครับและด้วยความที่ดาวการเงินโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับเอาแบงค์เอาขอโทษเอาบ้านเอารถนะครับเข้าไปนะครับใส่ไว้ในธนาคารเพื่อเอาเงินออกมาหมุนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เป็นหนี้หรือมีเกณฑ์ขายบ้านขายรถได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์ก็นะครับวันที่17ไปดาวศุกร์เสวยฤกษ์ดีแต่ว่ามันมีดาวเกตนั้น เข้ามาผสมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงนี้ แม่สาวน้อยราศีกันเนี่ยถ้าอยากมีเงินเข้าเยอะๆจะต้องสวดมนต์หรือไปทำบุญนะครับยิ่งทำแล้วยิ่งได้เพราะดาวเกตเป็นดาวภาควิญญาณนะครับก็อะไรครับขอพรกับพระกับเทวดานะครับก็จะได้โชคได้ลาภตามที่หวังหรือบางท่านอาจจะบนเลยแต่บนแล้วอย่าลืมจดนะครับเดี๋ยวได้ตามที่หวังแล้วจะไปแก้บนไม่ถูกนะครับหลังจากนั้นวันที่30มกราเวลาประมาณ 2:30 ดาวศุกร์โคจรย้ายราศีเข้ามาอยู่ในราศีมังกรนะครับทีนี้ดาวศุกร์ไปทับดาวอาทิตย์นะครับก็จะมีโชคแบบไม่คาดฝันดาวศุกร์ไปทับดาวพฤหัสมีเกณฑ์นะครับได้เงินจากคนรักหรือได้เงินจากครอบครัวหรือขายอสังหาริมทรัพย์ได้เหมือนเดิมหรือดาวศุกร์ไปทับดาวพุธก็คือได้เงินจากการงานหรือนะครับมีเรื่องได้เงินเนี่ยวิ่งมาหาท่านเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเข้ากับดาวตนุรักษ์ด้วยแต่มันจะอยู่จนถึงนะครับเดือนกุมภาถึงจะย้ายออกแต่ดูท่านเนี่ยนะครับไม่ค่อยอยากได้หรือไม่อยากไขว่คว้ามันเท่าไหร่เพราะดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังอยู่ช่วงที่ดาวศุกร์นั้นย้ายราศีนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของคนลัคนาราศีกันครับแต่อย่างที่บอกนะครับอาจารย์แนะนำว่าไม่ควร นะครับไม่ควรลงทุนในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะนะครับดาวอังคารนั้นโคจรเป็นมรณะนะครับภาษาโหราศาสตร์เราเรียกว่าอังคารเป็น8นะครับทีนี้กลับมาที่ SME อีกนิดนึงสำหรับเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับถ้าจะรับลูกน้องนะครับสามารถรับลูกน้องได้ตั้งแต่ วันที่นะครับ1ถึง4มกราเท่านั้นนะครับเลยไปกว่านั้นดาวเสาร์แม้เป็นเกษตรแต่เสวยตรียางเสาร์แล้วก็เสวยโจโรเลอร์ก็จะได้คนที่นิสัยไม่ค่อยดีเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องการเงินการทองการรับลูกน้องในช่วงดังกล่าวส่วนด้านลูกค้านะครับอาจารย์มองว่าจะเป็นลูกค้าใหม่แล้วก็เป็นลูกค้าที่การเงินไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นอย่าให้เครดิตนะครับถ้าเขาซื้อก็ให้เขาจ่ายสดหรือถ้าเขาจะมัดจำก็เอามัดจำจนเราเนี่ยคุ้มทุนแล้วที่เหลือถ้าเขาจ่ายก็ได้กำไรถ้าไม่จ่ายก็ไม่ขาดทุนอะไรลักษณะนั้นก็จะต้องเลือกลูกค้าหน่อยอาจจะเป็นลูกค้า จากนะครับโซเชียลอินเทอร์เน็ตลูกค้าต่างประเทศหรือลูกค้าทางไกลก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับสำหรับธุรกิจ SME แต่อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ยังไม่สามารถขยายหรือลงทุนเพิ่มได้หรือถ้าใครบอกเฮ้ยจะออกงานมาเปิดกิจการธุรกิจใหม่ราศีกันย์ขอให้ stop ไว้ก่อนนะครับเพราะอังคารที่ยังอยู่ภพมรณะนั้นยังเป็นตัวขัดขวางนะครับทำไปแล้วมีปัญหาแน่นอน นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านการเงินแล้วก็ด้านการงานนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับด้านสุขภาพกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยคุณต้อมรถมือสองนะครับอยากตีราคารถมือสองขายรถมือสองเช็คสภาพเช็คราคาจัดไฟแนนซ์นะครับโทรไปได้ที่ 0894771988 หรือแอดไลน์เบอร์เดียวกันครับ 0894771988 นะครับกับคุณต้อมรถมือสองก็ฝากไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันครับดาวสุขภาพนั้นเป็นดาวอังคารปรากฏว่าดาวอังคารนั้นโคจรเข้ามาอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมและก็จะอยู่ยาวยืนยงไปจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ด้วยกันหลายอย่างเข้ามา1นะครับให้ระวังโรคเก่ากำเริบนะครับและไม่ให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำในช่วงตั้งแต่วันที่ 1นะครับจนถึง วันที่ 15นะครับวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มกราคมไม่ทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับน้ำเพราะดาวอังคารช่วงนั้นโคจรติดพิษนาคนาคแปลว่าน้ำแล้วก็นะครับหลังจากนั้นวันที่ 15 ถึง 22 ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับเพราะอังคารก็ยังเสวยทลิตโทเลิกอยู่เป็นเลิกที่มีค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นสรุปรวมง่ายๆคือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 22 นะครับมกราถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีอุบัติเหตุจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงให้ระวังนิดนึงนะครับหลังจากนั้นดาวอังคารนั้นเข้ามาในลักษณะมหัทโนฤกษ์เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแนวทุกขลาภคือเจ็บตัวได้ตังค์หรือได้ตังค์แล้วก็เจ็บตัวอะไรลักษณะนั้นนะครับทีนี้เรามาดูรูปแบบของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบ้างนะครับต้องระวัง1รถยางแตกรถยางแบนนะครับระวังเกี่ยวกับระเบิดฟืนไฟ นะครับเพราะดาวอังคารนั้นอยู่ในราศีธาตุไฟแล้วมีดาวราหูซึ่งเป็นธาตุลมอังคารราหูมฤตยูรวมกันแปลว่าไฟไหม้หรือระเบิดก็จะต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นอวัยวะก็ต้องระวังอะไรครับขาเข่ามือเท้าศัลยกรรมยังไม่ควรทำในช่วงนี้แต่ถ้ามีการผ่าตัดแก้ไขหรือตัดอะไรออกไปเนี่ยควรจะรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาก่อนคือดาวอาทิตย์นั้นจะย้ายเข้ามาในวันที่14 มกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การผ่าตัดแก้ไขเกิดขึ้นแต่ถ้าทำความสวยความงามแนะนำครับให้อังคารมันย้ายออกก่อนแล้วค่อยเริ่มทำจมูกตาปากอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีปัญหายิ่งถ้ามีการผ่าตัดแบบจำเป็นเกิดขึ้นแล้วมีการผ่าในช่วงวันที่ 23 ไปแล้วแผลจะปิดไม่สนิทแผลจะไม่สวยหรือนะครับ ปิดสนิทเรียบร้อยแต่ว่าปรากฏว่าเดี๋ยวมันจะมีการปริออกมาใหม่อะไรเงี้ยก็จะต้องระวังด้วยเพราะพุธนั้นคือปากแผลนะครับทีนี้ อวัยวะที่จะต้องระวังนะครับตั้งแต่หัวครับขาเข่ามือเท้ากระดูกสันหลังแล้วก็ระบบหายใจรวมถึงช่องท้องด้วยนะครับระวังเยอะพอสมควรเลยสำหรับคนลัคนาราศีกันแต่อาจารย์ว่าอย่างน้อยยังดีกว่าเมถุนเมถุนหนักกว่ากันนะเพราะฉะนั้นกันเนี่ยถือว่าไม่ได้หนักมากแล้วก็นะครับ ในช่วงวันที่ 30 มกราดาวศุกร์ซึ่งนะครับเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวศุภะนั้นโคจรไปได้เกณฑ์กับตรงนี้นะครับก็ให้ระวังอะไรครับทรัพย์สินมีค่าสูญหายเสียหายแต่ถ้าใครรอที่จะขายที่ดินรอที่จะขายอสังหาริมทรัพย์อยู่จะเป็นช่วง นะครับดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาไปแล้วครับนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านสุขภาพเราทราบดังนี้แล้ววันนี้ที่อัดนั้นเป็นวันที่ 24 เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับเราก็ไปทำบุญครับถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตอะไรลักษณะนั้นเพื่อให้อะไรครับสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงทำจนถึงอะไรครับช่วงเดือนกุมภาที่ดาวอังคารย้ายออกแล้วค่อยอะไรครับลันลาล่าเริงกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านสุขภาพหลังจากนั้นเรามาดูเกี่ยวกับด้านความรักกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับมิตซูบิชิสุวรรณภูมิใครที่ต้องการออกรถมิตซูบิชินะครับสามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0636525525 นะครับกับมิตซูบิชิสุวรรณภูมิส่งทั่วประเทศนะครับไม่จำเป็นว่าจะอยู่แค่แถวพุทธสาครอย่างเดียวอะไรเงี้ยอยู่ชลบุรีอยู่เพชรบูรณ์อยู่สุพรรณอยู่อยุธยานะครับอยากจะซื้อรถมิตซูบิชิสักคันหนึ่งโทรสอบถามกับมิตซูบิชิสุวรรณภูมิสาขาพุทธสาครได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันนะครับดาวความรักนั้นเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยปกติแล้วการโคจรเนี่ยจะอยู่ราศีหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลา1ปีแต่ดาวพฤหัสเพิ่งย้ายมาในช่วงเดือน พฤศจิกานะครับปรากฏว่ามันเดินมาแบบรวดเร็วเหยียบมิดไมล์ครับจนวันที่ 29 มีนาดาวพฤหัสก็จะโคจรย้ายราศีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้การันตีได้เลยครับจะเป็นแบบรวดเร็วคุยไม่กี่คำรู้เรื่องคุยไม่กี่คำตกลงเป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นถ้าคนลัคนาราศีกันคุยกับใครจีบใครในช่วงนี้แล้วมันยึกยักยึกยักให้ตีไปเลยว่าจีบไม่ติดเพราะว่าด้วยดาวที่พฤหัสนั้นเดินเร็วมันจะเป็นแฟนกันแบบรวดเร็วหรือรู้เลยว่าเล่นด้วยจีบได้ติดตกลงเป็นแฟนอะไรลักษณะนั้นนะครับทีนี้เรามาดูที่ครับว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนโสดแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์เนี่ยจะเจอคนแบบไหนจะเป็นแบบอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูตัวหลักคือดาวพฤหัสก่อนนะครับช่วงที่ไม่ควรเอาใครเข้ามาในชีวิตคือช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่3มกราเวลา 10 โมงไปแล้วนะครับช่วงนั้นดาวพฤหัสเสวยฤกษ์ไม่ดีเสวยโจโลฤกษ์ตรียางเสาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาจะเป็นสาวปาร์ตี้ไม่ค่อยจริงใจเห็นแก่ตัวแล้วก็อาจจะชอบสิ่งเสพติดด้วยแต่เลยไปกว่านั้นดาวพฤหัสนั้นเสวยภูมิปาโลฤกษ์แปลว่าสามารถฝากผีฝากไข้ได้เป็นคนดีเป็นหัวหน้าคนเพราะภูมิปาโลฤกษ์นั้นเป็นฤกษ์อันดับ2รองจากราชาฤกษ์นะครับก็แนะนำ เลย วันที่3 10 โมงไปแล้วค่อยรับคนเข้ามาหรือเริ่มจีบใครหรือเริ่มคุยกับใครในช่วงหลังจากนั้นไปนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่นะครับมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่6จะหาเงินค่อนข้างเก่งนะครับเป็นคนเจ้าโปรเจกต์แต่ก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับช่วงวันที่6จนถึงวันที่14นะครับก็จะเจอคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือทำงานไม่เป็นที่เป็นทางอะไรลักษณะนั้นแต่มีข้อดีคือเป็นคนที่ เรียนเก่งหัวดีแล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดนะครับหลังจากนั้นวันที่14นะครับอาจจะเจอคนต่างชาตินะครับต่างถิ่นต่างภาษานะครับหรืออาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับระบบราชการเป็นคนมีตำแหน่งเป็นคนมียศศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้นส่วนดาวการเงินนั้นยังไงเสียยังคงเสวยตรียางเสาอยู่นะครับสำหรับการเงินของคนลัคนาลาแฟนของคนลัคนาราศีกันเพราะฉะนั้นนะครับก็ยังจะเจอคนใช้เงินเก่งอยู่นะครับยังไม่เจอ สายป๋ามีตังหรือรวยเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับแต่ดูแล้วนะครับถ้าท่านเป็นคนชอบตามใจช่วงนี้ถือว่าดีแต่ถ้าท่านเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองช่วงนี้อย่าเอาเข้ามาครับตามใจอยู่กับตามใจไปกันได้ครับแต่เอาแต่ใจตัวเองกับเอาแต่ใจตัวเองอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีปัญหาแต่ในช่วงนี้ปรากฏว่าทั้งพุธและพฤหัสมันอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นท่านจะเจอคนถูกใจและจะมีคนมาถูกใจท่านด้วยหรือกลายเป็นว่าท่านถูกใจเขาเขาถูกใจท่านตบมือสองข้าง มันดังแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปได้ทั้ง3กรณีคือท่านไปถูกใจคนอื่นคนอื่นมาถูกใจท่านหรือว่าต่างคนต่างถูกใจซึ่งกันและกันแต่ดูแล้วนะครับท่านจะมีความเบื่อความเซ็งเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงวันที่ 23 มกราไปแล้วเพราะดาวตัวท่านถอยหลังหรือตัดสินใจเลือกแล้วเลือกผิด ในช่วงวันที่ 23 ไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้ายังตัดสินใจไม่ได้มันเข้ามารวดเร็วนะครับก็อย่าเพิ่งตัดสินใจตกลงเป็นแฟนตอนนี้รอให้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวคนลัคนาราศีกันย์กลับมาเดินเป็นปกติก่อนในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 64 ไปแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ 30 ครับดาวศุกร์โคจรย้ายเข้ามาด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์อะไรครับจีบติดเป็นแฟนเพราะดาวการเงินมากุมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคนรักดาวการเงินนั้นนอกจากแปลว่าทรัพย์สินแล้วยังอาจจะแปลว่าลาภผลเมื่อลาภผลก็อาจจะได้เป็นอะไรครับได้เป็นคนรักในช่วงดังกล่าวนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้คบไปก่อนแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกใครครับเพราะดาวอังคารเป็น8มันจะกลายเป็นอะไรครับ คนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีเรื่องควรทำไม่ทำไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำหรือจัดลำดับความสำคัญของการกระทำผิดพลาดนะครับทีนี้เราก็มาดูสำหรับนะครับ คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับแฟนของท่านค่อนข้าง sixth sense ดีสังหรณ์แม่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแอบหนีเที่ยวหรือนะครับแอบโกหกระวังแฟนจะจับได้นะครับแล้วก็เขามีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงและแฟนของท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อะไรครับได้รับการโปรโมทในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับแต่ดูแล้วการเงินของแฟนท่านมีค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่อาจจะมาจากการที่ขอตามใจตัวเองเล่นสนุกหรือไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับในช่วงนี้นะครับดูแล้วในช่วงมีนาไปแล้วเนี่ยจะเริ่มเก็บเงินได้แต่ช่วงนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะหงุดหงิด นะครับเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็นะครับมีเกณฑ์ที่จะอะไรครับโมโหร้ายด้วยนะครับหรือว่าเจ็บแล้วจำนานออกแนวอาฆาตเล็กน้อยนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามีข้อดีคือมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถในช่วงดังกล่าวนะครับส่วนแฟนใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานอยู่2ช่วงครับช่วงแรกคือช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่6มกราแล้วก็ช่วงที่2คือตั้งแต่วันที่30มกราเป็นต้นไปแสดงว่าในช่วงกุมภาถ้าแฟนของท่านยังตกงานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้งานในช่วงดังกล่าวครับนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นนะครับโหราพญายักษ์ของแม่สาวน้อยครับคนลัคนาราศีกันย์วันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชวนคนมาดูช่องอาจารย์เยอะๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ